สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นตำแยแมวนะครับหรือต้นกัญชาแมวนะครับไปกันเลย ต้นตำแยแมวนะครับเป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็กนะครับลำต้นตั้งตรง สูงประมาณสองฟุตนะครับ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดปักชำและแยกต้นนะครับ มักขึ้นอยู่ริมถนนนะครับ ที่รกร้างว่างเปล่านะครับ ชาวบ้านคิดว่าเป็นวัชพืชแต่จริงๆแล้วเขาเป็นยาชั้นดีเลยนะครับ ที่ชาวบ้านไม่รู้นะครับ สรรพคุณต้นตำแยแมวนะครับ ทั้งต้นนะครับเอามาต้มน้ำเป็นยาขับเสมหะ โรคหลอดลมอักเสบนะครับขับเสมหะในโรคหอบหืดนะครับ รักษาอาการไอนะครับ ทั้งต้นต้มน้ำรักษาโรคหอบหืดภูมิแพ้นะครับ ลำต้นอ่อนๆเนี่ยครับลำต้นอ่อนๆล้างเมือกในลำไส้ ทั้งต้นนะครับเป็นยาถ่ายเป็นยาระบายนะครับ ใบนะครับใช้ขับพยาธิได้นะครับ ใบเป็นยารักษาโรคผิวหนังนะครับโดยการเอามาตำนะครับ นะครับตำแล้วก็เอามาทามาพอกนะครับบริเวณที่เป็นโรคผิวหนังนะครับ รากเป็นยาบำรุงร่างกายเป็นยาบำรุงกำลังนะครับ ช่วยกระจายเลือดลมในร่างกายนะครับ แก้การปวดเมื่อยนะครับ และก็รากนะครับสามารถรักษาโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศในผู้ชายได้เป็นอย่างดีนะครับ ผู้ชายท่านใดนะครับที่นกเขาไม่ขันนะครับหรือว่ามีอาการของมะเขือเผานะครับ นะครับใช้รากของต้นตำแยแมวนะครับมาต้มน้ำดื่มกินนะครับ นะครับสามารถรักษา โรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้เป็นอย่างดีนะครับเป็นยาของแมวนะครับ แมวชอบกินเวลาที่แมวไม่สบายนะครับ แมวก็จะมาเคี้ยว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 นะครับ ก็เลยมีชื่อว่าตำแยแมวหรือว่ากัญชาแมวนะครับ